สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับแต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับทางพักยก เจ็ดสิบเจ็ด นะครับหากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับไปดูเลยดีกว่าครับสามทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีทีมไหนกันบ้างไปดูเลยครับคู่แรกครับในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับเกมบุนเดสลีกาเยอรมันครับในค่ำคืนวันนี้ให้เชียร์ทีมอย่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินไปได้เลยนะครับวันนี้จะยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างโคโลนทีมอันดับที่สิบเอ็ดของตารางครับสำหรับทีมอย่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับเกมนัดล่าสุดพวกเขาชนะสตุตการ์ดไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าน่าจะได้กำลังใจชั้นยอดกลับมานะครับในการลุ้นหนีตายในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับเกมนี้นะครับจะนำทัพโดยเซฟานโยเวติชนะครับอีกหนึ่งคนครับเป็นทางมาวินแพลตเทนฮาร์ดนะครับก็จะเป็นนักเตะแกนหลักในวันนี้เลยครับพวกเขาจะยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างโคโลนซึ่งผลงานโดยรวมห้าเกมหลังสุดก็ค่อนข้างโอเคนะครับชนะคู่แข่งไปสามเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทีมอย่างโคโลนนะครับมีสถิติที่ไม่ดีซะเลยครับในการเล่นในบ้านตัวเองครับเพราะหกเกมหลังสุดเล่นในบ้านตัวเองพวกเขาไม่สามารถชนะคู่แข่งได้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับและอันดับตารางคะแนนในเวลานี้ก็ไม่ต้องไปลุ้นอะไรแล้วนะครับดังนั้นเกมนี้แรงจูงใจครับทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินดูดีกว่าก็เชื่อว่าเกมนี้พวกเขาน่าจะสามารถบุกไปเก็บหนึ่งแต้มได้เป็นอย่างน้อยนะครับดังนั้นคู่นี้เลือกเชียร์ทีมอย่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินไปได้เลยนะครับ คู่ที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับก็เป็นเกมฟุตบอลเกาโชเซียของอิตาลีนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างอินซีฟ้าขาวลาซิโอไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดโอลิมเปียโกนะครับต้อนรับการเยือนทีมอย่างเลเช่ทีมอันดับที่สิบหกของตารางครับสำหรับทีมอย่างลาซิโอนะครับสี่นัดหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการไม่ค่อยดีเลยครับชนะไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับในทางกลับกันสถิติการเล่นในบ้านนะครับที่โรมนะครับก็ถือยังคงยอดเยี่ยมอยู่เหมือนเดิมครับสี่นัดหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งไปถึงสามเกมด้วยกันนะครับเล่นในบ้านก็พอไว้เนื้อเชื่อใจได้เลยครับวันนี้ตัวหลักๆครับสามารถลงเล่นกันได้ครบนะครับชิโร่อิโมบิเล่นะครับเซอร์เกมิลินโควิดซาวิชนะครับฟิลิเป้แอนเดอร์สันนะครับหลุยส์อัลเบโตนะครับแมตเตียซักคันยี่นะครับลงเล่นกันได้ครบครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมอย่างเลเช่ซึ่งผลงานโดยรวมช่วงหลังไม่ดีซะเลยครับสิบเอ็ดเกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งเกมเดียวเสมอไปหนึ่งและก็แพ้ไปถึงเก้านัดด้วยกันนะครับและสถิติในการออกไปเยือนห้าเกมหลังสุดแพ้รวดมาห้าเกมติดต่อกันนะครับและในวันนี้นะครับทีมอย่างลาซิโอก็ต้องการสามแต้มด้วยนะครับในการลุ้นไปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับดังนั้นเกมนี้เล่นในบ้านเชื่อพวกเขาจะเก็บสามแต้มและจะเป็นการชนะมากกว่าหนึ่งประตูขึ้นไปนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาตีสองตรงครับเกมฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสครับให้เชียร์ทีมรองจ่าฝูงอย่างลองไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมอย่างแรงทีมอันดับที่สิบของตารางครับสำหรับทีมอย่างลองนะครับผลงานในรวมช่วงหลังนี้โคตรโหดครับเจ็ดเกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งไปถึงหกนัดด้วยกันนะครับและสถิติในการเล่นในบ้านนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมด้วยครับชนะคู่แข่งรวดมาสี่นัดติดต่อกันนะครับฟอร์มกำลังดีมากๆเล่นในบ้านก็ไว้เนื้อเชื่อใจได้ครับวันนี้ตัวหลักๆนะครับจะนำทัพโดยเกมรุกอย่างโลอิสโอเพนด้านะครับมีทางแองเจโลฟูกินี่นะครับและอีกหนึ่งคนนะครับก็จะเป็นทางโฟเลียงโซโตกานะครับก็จะเป็นสามประสานในเกมรุกนะครับวันนี้ทีมอย่างลองก็ต้องการสามแต้มในการการันตีพื้นที่ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างแรงซึ่งอยู่อันดับที่สิบของตารางตอนนี้ไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้วนะครับแล้วก็ผลงานโดยรวมช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีด้วยครับ ห้า เกมหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งเกมเดียวเสมอไป หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปถึง สาม เกมด้วยกันนะครับแล้วก็เกมเยือนช่วงหลังไม่ค่อยดีครับแพ้รวดมา สอง เกมติดต่อกัน ดังนั้นเกมนี้เชียร์ทีมอย่างลองไปได้เลยครับเล่นในบ้านเกมนี้เชื่อพวกเขาจะเก็บ สาม แต้มได้แบบสบายๆนะครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับตีหนึ่งครึ่งเชียร์แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้าเชียร์ลาซิโอและเวลาตีสองตรงครับเชียร์ทีมอย่างลองไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางนะครับของไซก้อยด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ